ตอนนี้กำลังเฝ้าเอาน้องวัวอยู่ ของน้องวัวของคอกวัวไอ้เพชร อ้าว ใครไม่เคยเห็นน้องวัวออก กำลังติดตามผลงานอยู่นะครับ พี่น้อง อาหารอร่อยสุดยอด โอ้ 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 จะลงขี้ดิน เดี๋ยวกูไม่ได้กินอร่อย พี่น้อง พี่น้อง วพ สท อยากเห็นว่าน้องวัวเป็นยังไง ตอนนี้วิดีโออยู่ โอ้ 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 ตาย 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 ถูกขี้ดินแน่กูเอ้ย เดี๋ยวไม่อร่อย เดี๋ยวไม่อร่อย โอ้ย ก็เสียดายเหล้ามันอยู่นำเด้เนาะ เทพเอ้ย ท่าน สส. ขี้กินฮกงัวอยู่ สส. เฮาอะ เว้าแล้วอยากนำจังแฮะนะเนาะ โอ้ มันนี่ออกแล้วหัว ออยโกนออยหัวอยู่เนี่ย ตกลงขี้หญ้าพุ้นเด้อ มาเฝ้าตั้งสวยแล้วเนี่ย โอ้ย ลูกตัวที่ 10 หรือตัว 11 นะ จำไม่ได้ ปีนี้ออก 11 ตัวแล้ว ได้กินน้องวัวประมาณแปดตัว ไปลงอยุธยาทีไรแม่นออกทุกที วันนี้กลับจากอยุธยามาแล้วมันออก เออ จะได้กินหน่อย เออ พอดีแยกพรรคพวกมา มึงอย่าร้องหลังกูออกเด้อ รอกูตากแดดแล้วไม่ออกสักทีเนี่ย มานั่งรออยู่เนี่ย ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 45 ตัว เนี่ย ไม่รู้กระจุยกระจายไปไหนหมดแล้วตอนเนี้ย วันนี้เอาฟักมาให้กินวันเนี้ย อาหารเสริม ใกล้ออกแล้ว ใกล้ออกแล้ว นั่งตากแดดก่อน ของอร่อยก็ทนเอาหน่อย น่ะกินยากกินเย็นแท้เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย อย่าไปตกขี้ดินเด้อ นี่เป็นหาด โอ้ย นั่งตากแดดจังละเอ้ย โอ้ย พอละ